สวดสวดพี่น้อง
รางวัลที่หนึ่ง
ได้แก่
งวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2566 เลขที่ออก 035315
ออกที่นครพนมอีกแล้ว
รางวัลที่หนึ่งสาธุเด้อเจ้าปู่พญาศรีสัตนคราชรางวัลที่หนึ่งให้เป็นของผู้ขาเสด้อหวดวันที่1พฤศจิกายน
ไม่ค่อยถามแน่ คันแกถึงแล้วมันที่หนึ่งเจ้าสิเอาไปอย่าง
คอยสิน้ำหาผู้เราเอามาให้คอย
โอนให้เมียเจ้าว่า100,000วัน
เขาสิไปซื้อเครื่องสำอาง
จะบางเงี้ยเป็นเสียงลูกน้องบ่มีบ่มีบ่มี
จังสิล่ะแจ็คกี้บอกเข้าใจ
เอาใจอย่าง
แม่นแล้วเจ้าของอยู่ผู้เดียวเนาะ
เออธรรมดาล่ะคนมีลูกมีเมีย
โอ้โห นะครับวันนี้ดีใจหลายหลายพี่น้องกำลังมาเรื่อยๆเด้
ค่ะ
เขาเล่นฮอด6 โมงแลงบ่ได้บอก
ว้าย โอ้โห6 โมงแลงนี่นะ
พี่น้องครับเมื่อคืนนี้อยู่จังหวัดศรีสะเกษสอดแกงเดินทางมาประมาณ360กว่ากิโลนะมาฮอด10 โมงโรงแรมที่จองไว้ไฟดับบ่มีน้ำอาบ ไม่นาอยู่ปตท
เดี๋ยวนี้บอยศิริชัยหำเมียก็แล้วก็ได้ละ
เมื่อแรกไปต่อวงใหญ่อยู่อำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นแล้วก็พรุ่งนี้นะครับงานไหลเรือไฟเบิงหมอลำใจเกินร้อยแบบเต็มวงแบบวงใหญ่ประจำทุกปีแล้วก็วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับได้ไม่ให้พี่น้องเห็นย่ำเว้นปกติย่ำเว้นนี่สิบ่ใครค่อยให้คนเห็นปานใดเลย
เพราะว่าหมอลำกับเล่นนี่มันแหล่เลย
เดี๋ยว แจ็คกี้ผีบ่อยากกับพ่อเบิงอยู่บ่เลี้ยวเบิงบักข้างๆนี่แม่มันแหลก
แป้ง
แลก็บ่เป็นหยังดอกเมียหลายคักเทเด้เนี่ย
ไอ้พวกเงินมันเนี่ยหลายของเงินผู้เอามันนะ
บ่เอาจังไหนไม่ใช่หนึ่งอำเภอเรนู60 ปีบุได้เมียมัน
เพราะมีอย่างพงลำเพิ่นแล้วมีคติในใจว่า สี่ผู้เฒ่าบุญ
บ่แมน ได้เมียเฒ่ามันบ่อืดเงินใส่
นี่ เจ้าคือบอกแต่เจ้าก็เมียได้หน่อยกัน ในเมียเฒ่าไม่แต่หวังเอาเศร้าภารกิจเลย
บ่ได้หวังเอาแต่เศร้ามาได้กินนี่เริ่มตั้งแต่เงินเดือน600ปีละเป็นต้นไป ได้ยินมารัฐบาลไม่เพิ่นสิขึ้นใน 3,000 แมนบ่
จังขาว
<laughs> มื่อนี้มิตรผู้หลักผู้ใหญ่มากเนี่ย
แมน
มีแต่คนสำคัญเลย
ค่ะ
นะครับ เป็นตะได
เป็นตะได้ เป็นตะได้พ่อ ไปถ่ายอยู่เรื่องก็มีกี่ตอน
ขอเสียงพี่น้องพุทธาเงินดิจิตอลแน่
ได้แล้วกูจะไปซื้ออย่างเอา ลูดใช้หนีค่าเลขว่าได้เด้ ซื้อให้เป็นประโยชน์ ซื้อปุ๋ยซื้อหยังไปใช้เขาใช้มันจังอันอุดมสมบูรณ์ไปนะ แต่ว่ากูก็จะไปรูดไปเล่นไปแล้ว
แจ็คกี้ ดำบ่แลก็บ่เป็นหยังดอกผู้ให้ธรรมดาละหมอลำก็คือคนทั่วไปเนาะคือพี่น้องคือบ้านเฮาเจ้าข่อยนี่ล่ะแต่ว่าหัวใจนี่ล้อลอย
ค่ะ